ศูนย์หกเก้า ค้างคาวมินิในรุ่น Stronger ความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ สินค้าถึงแล้วสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะดูนะครับขณะการโค้งงออัพกว้างแรง เหยียบ S ศูนย์หกเก้า ค้างคาวมินิในรุ่น Stronger ความหนาสองมิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ วันนี้เอาดอนะครับ พื้นที่คับแคบเดี๋ยวอ้อมต้นไม้แล้วกันนะ เฮ้สวยงาม โชโอเคครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับ ผ่านครับศูนย์เจ็ดศูนย์ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาพื้นที่โล่งกว้างนะครับ ปั่นให้เกิดแรงยกครับสวยงาม มาแล้วเฉียวกล้อง ปุ๊บรอบนะครับ แต่ลดแรงส่งนะครับเมื่อกี้จะขว้างแรงมันก็จะไม่จุดตกไม่เดิมนะ เดี๋ยวเบาแรงส่งนิดนึง โอเค ไป มาแล้ว ปึ๊บ โชหมดหัวนักคุณภาพผ่านครับอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ชมคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ <laughs>